รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสนะ ตัวนี้จะเป็นเดรสผ้าไหมอิตาลีค่ะ เนื้อผ้าของเขาจะเบานะพี่ลื่นเย็นใส่สบายไหมอิตาลีเกรดพรีเมียมเลย เนื้อผ้าไม่มีซับในนะคะ พี่แล้วตัวนี้เนื้อผ้าไม่ยืดนะ งานเขาเป็นคอวีแบบนี้นะคะ พี่แต่งขอบสปอร์ตสวยๆเลย แขนใหญ่ใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวนะคะ พี่แขนไม่รัดนะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีกระเป๋าข้างนะคะ พี่ทั้งสองข้างนะ แล้วก็ผ่าข้างแบบนี้ค่ะ พี่งานสวยๆเลยไม่น่าเกลียดนะ ส่วนด้านหลังค่ะ พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้ผ้าดีใส่สบายค่ะพี่ตัวนี้เนื้อผ้าของเขาไม่ยืดและไม่มีซับในไหมอิตาลีเกรดพรีเมียมเลยเนื้อเย็นค่ะ รุ่นนี้ค่ะพี่อกหน้าผ้านะห้าสิบนิ้วนะ ความยาวอยู่ที่สี่สิบนิ้วค่ะพี่งานเป็นชุดเดทนะคะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆค่ะพี่ตัวนี้นะ ให้พี่พิเศษอันเนี้ยจัดโปรให้หนึ่งเจ็ดห้าไหมอิตาลีเกรดพรีเมียมนะให้โปรพี่แค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะถ้าพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีม่วงตอนนี้ขอเรียกสีม่วงอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวชุดสี่สิบนิ้วค่ะพี่ให้โปรพิเศษหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นสีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้ค่ะพี่พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะตัวนี้มันจะเป็นส้มออกแดงๆแบบนี้นะหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นและสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยให้พี่ให้พี่พิเศษแค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะพี่รุ่นนี้ชุดเดทไมเตอรี่เกรดพรีเมียมเนื้อผ้าดีมากๆค่ะพี่ให้พี่โปรพิเศษหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะอกหน้าผ้าของเขาห้าสิบนิ้วความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบนิ้วนะไม่สั้นเกินไม่ยาวเกินเป็นทรงสุภาพปิดเข่านะคะพี่สีเขียวนะคะพี่สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะมันจะเป็นแดงออกส้มๆนะคะพี่และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีม่วงค่ะสวยๆแบบนี้เลยให้โปรพี่พิเศษแค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นผ้าตัวนี้ดีใส่สบายเนื้อผ้าพรีเมียมเลยค่ะลูกเออเป็นไหมอิตาลีอย่างดีนะหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นจ้า รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสนะตัวนี้จะเป็นเดรสผ้าไหมอิตาลีค่ะเนื้อผ้าของเขาจะเบานะพี่ลื่นเย็นใส่สบายไหมอิตาลีเกรดพรีเมียมเลยเนื้อผ้าไม่มีซับในนะคะพี่แล้วตัวนี้เนื้อผ้าไม่ยืดนะงานเขาเป็นคอวีแบบนี้นะคะพี่แต่งขอบสปอร์ตสวยๆเลยแขนใหญ่ใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวนะคะพี่แขนไม่รัดนะตัวนี้นะคะแล้วก็มีกระเป๋าข้างนะคะพี่ทั้งสองข้างนะ แล้วก็ผ่าข้างแบบนี้ค่ะพี่งานสวยๆเลยไม่น่าเกลียดนะส่วนด้านหลังค่ะพิมพ์ลายสวยๆแบบนี้ผ้าดีใส่สบายค่ะพี่ตัวนี้เนื้อผ้าของเขาไม่ยืดและไม่มีซับในไหมอิตาลีเกรดพรีเมียมเลยเนื้อเย็นค่ะรุ่นนี้ค่ะพี่อกหน้าผ้านะห้าสิบนิ้วนะความยาวอยู่ที่สี่สิบนิ้วค่ะพี่งานเป็นชุดเดทนะคะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆค่ะพี่ตัวนี้นะ ให้พี่พิเศษอันเนี้ยจัดโปรให้หนึ่งเจ็ดห้าไหมอิตาลีเกรดพรีเมียมนะให้โปรพี่แค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอบคุณเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอบคุณเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะถ้าพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีม่วงตอนนี้ขอเรียกสีม่วงอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวชุดสี่สิบนิ้วค่ะพี่ให้โปรพิเศษหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นสีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้ค่ะพี่พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะตัวนี้มันจะเป็นส้มออกแดงๆแบบนี้นะหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นและสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยให้พี่ให้พี่พิเศษแค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะพี่รุ่นนี้ชุดเดทไหมอิตาลีเกรดพรีเมียมเนื้อผ้าดีมากๆค่ะพี่ให้พี่โปรพิเศษหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะอกหน้าผ้าของเขาห้าสิบนิ้วความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบนิ้วนะไม่สั้นเกินไม่ยาวเกินเป็นทรงสุภาพปิดเข่านะคะพี่สีเขียวนะคะพี่สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะมันจะเป็นแดงออกส้มๆนะคะพี่และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีม่วงค่ะสวยๆแบบนี้เลยให้โปรพี่พิเศษแค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นผ้าตัวนี้ดีใส่สบายเนื้อผ้าพรีเมียมเลยค่ะลูกเออเป็นไหมอิตาลีอย่างดีนะหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นจ้า